โกรกใจอะตายอีกแล้วงานนี่ก็หลับเพื่อนทิ้งนี้อีกแล้วเขาบอกให้นักบอกนักพักประจำชงงงั่วโมงเฉยเขาไม,ไ,มไ,มไม่ไม่ไม่บอกให้นอน,นจ,อจ้นนไปถึงที่หมายใกล้ใกล้จอดจุดที่หมายพูดง่ายแต่ปรากฏว่าหลับกันทั้งกองร้อยเลยนะครับผมลุกขึ้นมาเห็นหลับันผมต้องไปปลูกไป,ไปทวนสุกรียนเพื่อนบดีกัน,นที่นอนอยู่ข้างกัน,น่ะที่เอาไ่ไปปลูกคนนู้นคนนี้ให้ตื่นขึ้นมาบปรากฏว่ากันหลับกันหมดเลยนะอมันก็โอ้โห ก็ไม่รู้จะว่ากันยังไงและทีนี้ก็เลยพากันหุงข้าวหุงข้าวพยายามไม่ให้มีควันที่สุดเออไม่ใช่ข้าวไม่ได้หงุงข้าวหุงมาจากที่นู่นแล้วนะหุงมาจากคือกินข้าวเย็นคุณเข้าใจไหมหุงมาจากเมื่อวานนี้ละข้าวหงุงหุงไ้เลยเพราะว่าเราเข้าถ้าเข้าเราเข้าในพื้นที่ปุ๊บเราไปหงุงไปก่อฟงก่อไฟเนี่ยควันมันจะขึ้นนะมันจะเป็นที่สังเกตกับฝ่ายตรงข้ามฝ่ายศัตรู ที่เขาตั้งเกตการดูพูดงง่ายงั้นน่ะก็เราก็ต้องหุงหุงไปแล้วก็กินอาทานข้าวเย็นกันนะตอนเช้ามาก็ทานข้าวเย็นมันก็อร่อยดีนะไม่ก็ไม่ไม่มีอะไรมากเปิดปลากระป๋องมาแบบคือไม่ต้องอาหารนี่อะไรก็ได้ที่มันไม่ต้องไปประกอบพุ้งง่ายพื่งง่ายนะไม่ต้องไปประกอบยากเลยปามากก็ทําไม่ได้เพราะต้องไปต้มน้าร้อนใช่ไหมล่ะก็มีอย่างเดียวไอปลาเปิดแห้งกับต้่งปอไฟใช่ไหมมันก็จะเป็นควันดี สิ่งไหนที่ที่ทานกันนะทานง่ายๆแล้วก็ไม่มีควันไม่มีอะไรนะก็เช่นปลากระป๋องง่ายๆนย่นแหละนะเปิดปลากระป๋องขึ้นก็มีหัวหอมมีมีพริกแข้งหน่อยอะไรประมาณเนี้นะพอคนหนุ่มช่วงนั้นมันวัยกําลังทานอาหารวัยกาลังแบบใช้กําลังกายใช้ใช้กาลังใจแล้วก็ใช้อ่าเขาเรียกว่าใช้พลังกำลังสูงมากในเวลานั้นก็ต้องอาหารต้องทานเยอะๆยังไงอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกพวกคาร์โบไฮเดตเนี่ยพวกให้พลังงานหรือว่าพวกพวกโปรตีนพวกเนื้อพวกอะไรประมาณนี้พวกเนื้อสัตว์พวกเนื้อปลาพวกอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือพวกวิตามินต่างๆเนี่ยนะฮะเป็นพืชผักต่างๆเนี่ยเราจะต้องทานให้มากนะครับเพราะว่ามันจะได้เข้าไปเสริมรลางกางเราให้เราแบบเพราะเราต้องเดินตลอดทั้งวันทั้งคืนอ่ะบางครั้งนะฮะแทบจะไม่ได้หยุดเลยนะเดินอ่ะเดินปัดเดินเข้าไปในพื้นที่อ่ะก็ทานอาหารกันเสร็จกัน แบบทานกนันเงียบแล้วก็ปลากระกป๋องเนี่ยเราต้องขุดดินลุกปลากระกป๋องไอ้เครื่องต่างๆก้นบุรุงบุรีก็แล้วแต่นะเราต้องฝังดินหมดเลยนะครับไม่ใช่ว่าไปปล่อยทิ้งไว้อยางงั้นนะครับคือขุดหลงฝังให้มิดชิดแล้วก็หาใบตองแห้งใบไม้แห้งอะไรมากบไว้เหมือนสภาพดินปกตินะ,นะคือเราต้องกบเกิดร่องรอยหมดนะไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกอะไรก็แล้วแต่นะเราจะไม่ให้มีพวกนี้ก้นบุรุงบุรีก็แล้วแต่นะนะ จะฝังดินให้หมดออนที่ที่ไหนฝังได้นะครับอันนี้ที่ฝังไม่ได้ก็ต้องยัดใส่ล็อกแสกตัวเองไปก่อนเอาไปทิ้งที่มันมันสามารถที่จะทิ้งได้อะไรประมาณเนี้นะก็พอทานอาหารเสร็จก็มีการเช็คจอดกันอีกนะครับก็เป็นมาเป็นอย่างนี้นะทหารนะครับในสนามรบจะเป็นลักษณะนี้ไม่ว่าจะขึ้นขึ้นยุทธการไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่จงทงเช็คจอดตลอดว่ากําลังพลตัวเองเนี่ยมีใครขาดหายไปม้างมีใครลงเหลือไปม้างมีใครไป ไปฉีดไปเยี่ไปทําธุระอะไรมามั่งเลยนะครับ e like. นะต้องรอกันแต่จำเป็นต้อนให้ปรบกาศแต่ละชุดต้องรายงานหัวหน้าตอนหัวหน้า <benefits>. ก <information> ่อนก็อไปรายงานเครับตรงร้อยต่อล้วกาสั่งเคลื่อนย้ายจนจะเอาชุดไหนนําหน้าก็เป็นอีกอะรนิหนึ่งเขาจะสั่งสลับกันนะฮะวันนี้อาจจะเอาชุดหนึ่งพรุ่งนี้อาจจะเอาชุดสองวันต่อมาอาจจะเอาชุดสามสลับกันไปอย่างเงี้ยนะแต่ละชุดเขาจะมีมือระเบิดของเขาอยู่แล้วนะครับพวกที่เดินไปเนี่ยจะเป็นมือระเบิดนะครับพวกตะเก้าหน้าจะเป็นมือระเบิด คอยกู้ระเบิดตลอดเส้นทางถ้ามีระเบิดเพราะว่าเราไม่มีสุนัขสงครามนําหน้านะครับใช้ทหารเรานี่แหละครับแต่เรากองไว้ก็จะมีมีระเบิดเป็นมือระเบิดของตัวเองอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกู้ทั้งดักทั้งอะไรก็แล้วแต่พวกนี้จะชนานาญมากทําไมเขาถึงชํานาญเพราะว่าเขาทํางานแบบนี้มาตลอดในสนามรบในสงครามต่างๆก็เลยเกิดความชํานาญในการใช้ระเบิดแต่ใช่ว่าจะไม่พลาดน,นะครับใช่ว่าจะไม่พลาดน,นะครับ พลาดเหมือนกันครับก็มีหลายหลายหลายที่พลาดหลายหลายรล,ลายที่พลาดคือเขาเรียกว่าหมองูตายเพราะเงูเหมือนกันไอ้เรื่องแบบนี้พลาดไม่ได้นิดเดียวครับจบข่าวนะครับก็สั่งเคลื่อนย้ายเมื่อนับยอดเสร็จก็สั่งเคลื่อนย,ย้ายเดินได้เดินทางได้ประมาณสามชั่วโมงนะถ้าผมจําไม่ผิดน,นะตรงนั้นมันจะเป็นทางทางแยกเข้าใจไหมครับ คือมันจะเป็นเส้นตรงไปเงี้ยแล้วมันจะมีมีทางแยกเงี้ยทางแยกออกจากเส้นตรงปุ๊บมันจะแยกออกไปเงี้ยแล้วมันก็จะไปบรรจบกันที่นู่นระยะห่างกันก็อยู่ประมาณน่าจะประมาณห้าร้อยเมตรน่ะสามหรือห้าร้อยเมตรอะไรประมาณนี้นะคือมันจะแยกออกจากกันน่ะโค้งออกจากกันแล้วมันมาบรรจบกันเหมือนเดิมนะครับส่วนเราไปไปเส้นเดินเส้นเส้นเส้นซ้ายมือแต่ว่ามีทหารบางอ่าหลายคนเอาออกขวามือแล้วเอาระเบิดไปดักไว้ไปถึงเครื่องทาง ไปถึงครื่องทางเราเอาระเบิดเอาเระเบิดไปดักไว้แล้วเขาก็ย้อนกลับมามาต่อท้ายแถวเราก็เดินไปปรากฏว่ามีผู้ก่อการร้ายคามนิดนะครับผมในความเข้าใจผมนะผมคิดว่าเขาจะอาพอเส้นทางเรามามันออกมาจากหมู่บ้านใช่ไหมละ่ะเรามาจากหมู่บ้านใช่ไหมละ่ะแต่เราจะมุ่งหน้าเข้าไปหาฐานผู้ก่อการร้ายคามนิดในในปา่าดงดิบในป่าลึกใช่ไหมละ่ะแต่เขาสวนทางกับเรามาแสดงว่าเขาจะเข้าหมู่บ้านเขาจะเข้าไปหมู่บ้าน แต่ด้วยเหตุใดก็แล้วแต่นะครับหรือว่าเขาจะทราบข่าวว่ามีทหารเอจํานวนมากนะครับได้เปิดยุทธการปิดล้อมอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจึงชิงจะออกจากป่ามาเพื่อจะเอาตัวรอดหรืออะไรหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่ทราบสาเหตุหรือเขาอาจจะมามอบตัวหรืออะไรอันนี้เราไม่รู้นะครับก็ปรากฏว่าเขาถ้าเขาเดินตรงมาหาเรานะก็จะปะทะกับเราปรากฏว่าเขา เข,เ,ขเขาเขาเขาเลี้ยวซ้ายออกไปครับเลี้ยวซ้ายออกไปจะไม่เจอกับเราไงพอมันแยกออกงตรงนั้นมันแยกกันละทางมันแยกกันเราก็ตรงไปแล้วปรากฏว่าพวกเขาไปหยิบก,กับระเบิดที่ทหารดักไว้นะครับถ้าได้ยินเสียงระเบิดก็แสดงว่าเพราะว่าเพราะว่าพ,พ,พวกเราไม่ได้เดินเส้นนั้นไงเอาเพียงเอาระเบิดไปดักแล้วย้อนกลับมาถ้ามีถ้ามีเสียงระเบิดดังขึ้นแล้วมีเสียงหวีดร้องหรือเสียงคนร้อง หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเสียงระเบิดดังๆเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปพิสูจน์ทราบอยู่ใช่ไหมล่ะเพราะว่าเพิ่งเราเพิ่งดักไปใหม่ๆเนี่ยนะไม่ถึงถึงยังไม่ถึงสิบซ้าห้าหกนาทีสิบนาทีเลยเนี่ยนะระเบิดเกิดการเกิดขึ้นไปก็ปรากฏว่าแต่ตรงข้ามหยบกับระเบิดเขาก็กําลังลากกันนี้ไปอยู่นะแต่ตรงนี้ผมผมไม่เห็นนะนะที่ว่าเขาหยับกับระเบิดแล้วเขากําลังลากกันไปเนี่ยแต่เพื่อนผมรู้ว่าเป็นกองร้อยไหนนะแต่ผมไม่เอ่ยกองร้อยนะ อีกหลายคนเนะี่ยประมาณชุดหนึ่งนะตามตามไปเหมือนกันอนะไอ้พวกนักลากลากลากเพื่อนไปเพราะมันขาขาดแล้วไงลากเพื่อนนี้จยากจุดเที่ที่หยับกลับระเบิดอะลากกันไปนะส่วนก็ยิงยิงยิงคุ้มกันง่ายยิงคุ้มกันพวกทหารเราก็ตามไปก็ปรากฏว่าเาก็ต้องทิ้งกันทิ้งกันไปนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทิ้งกันก็จะตายมากกว่าน,นั้นเพราะว่านจะพะวงดึงลากเพื่อนอยู่ไหนจะโอ้ S <S <an> นะคุณก็รู้รู้รู้ดูอยู่นะไอคนที่ตามล่าไอคนที่ดึงเพื่อนขาขาดเนี่ยเท่าก,กันดึงเนี่ยมนนันเป็นเป้านิ่งขนาดไหนให้กับไอคนที่กําลังตามล่าอยู่เนี่ยนะมองดูก็รู้นะครับแล้วก็เลยตัดสินใจทิ้งเพื่อนไว้นะครับแล้วตอบแล้วก็เขาทําไงต่อไปผมจะไม่พูดนะครับนะมันมันมันก็พูดไม่ได้นะเอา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 ,เอา,เอาว่าพูดไม่ได้ก็แล้วกันนะครับหลังจากจัดการกรบสบนะทำแี่แล้วข้ามไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็เดินทุไปเอ่ออ่าอืมมันจะเป็นทางลักษณะเป็นทางซุงทางลากซุงเก่าครับนะ,ะ,ะก็คงจะทิ้งร้างไว้นานนาน,น,านพอสมควรแล้วนะที่ที่ท,ที่ที่เลิกสมาทางกันไปที่ผมสังเกตดูนะน่าจะทิ้งเลิกไปประมาณน่าจะปีสองปีอะไรประมาณนี้แหละนะทิงท้งทิ้งทิ้งไปดูลักษณะแต่เพราะทางรถก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับไม่ใช่วิ่งไม่ได้เป็นทางซุงลากซุงเก่านะ สมัยที่ผู้ปกครองรควนี้ยังเรื่องอำนาจอยู่ก็ต้องคนที่เขาไปสัมปทานก็ต้องจ่ายส่วยพื้นง่ายอาจจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรืออะไรเงินทองอะไรก็แล้วแต่นะที่ฝ่ายผู้ปการองรคำนี้ในพื้นที่เขามีอิทธิพลอยู่ต้องการเจ้าหน้าที่สัมปทานป่าไม้นี่ก็ต้องก็ต้องพูด,ดง่ายว่าจ่ายใต้โต๊ะนะถ้าไม่จ่ายคุณก็ตัดไม้ไม่ได้เอาไม้ออกไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับซึ่งก็เป็นที่รู้กันอยู่นะครับเรื่องแบบนี้ ระยะทางเป็นสิบสิบกิโลเลยนะที่ผมผมเดินไปเนี่ยมันจะมีเนี่ยมันจะมีรถเยีมซีมั่งรถไอส่วนมากจะเป็นรถกรมทางหลวงมากกว่ารถแท็กเตอร์ก็มีนะครับเออจะโดนเขาขับเข้าไปข้างในนะครับเออแล้วเขาก็จะเผาเรือบ,บางทีเหลือต่ลร้อเล็กนะบางคันก็ไม่เผาแต่บางคันก็เผาเรือต่ลร้อเหล็กอย่างรถทหารบางรถไอส่วนมากเป็นรถพวกกรมทางกรมทางหลวงเนี่ยนะเยอะมากเลยรถราชการก็เยอะนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเขาจะไปปนที่ว่าการอำเภอป้อนกลมทางหลวงนี่ใช่ไหมละ่ะพอป้อนเสร็จก็ข,ข,ขับรถของหลวงเข้ามาข้างในเพราะว่ามันมีทางลาดซุงอยู่แล้วไงขับเข้ามาตามทางลาดซุงพอขับเข้ามาหมดปุ๊บน้ำมันหมดปุ๊บก็จอดทิ้งไว้กับเผานะเผาแต่โอ้ผมเจอเป็นยี่สิบกว่าคันนะตามตามระยะทางไว้เนี่ยแล้วมันก็พอเผาเสร็จป,ปุ๊บทิ้งไวล้ละสองสามปีมันก็จะเป็นพวกนั้นอะพวกเทาวนะันตา่างมันคุมไว้นะคุมทั้งรถคุมรถไว,ถไว้เข้าใจไหมจะเห็นรถเป็นบางส่วน บางส่วนก็เห็นชัดเจนบางส่วนก็คล้ายเป็นท่านอยู่ข้างในนะเป็นที่อาศัยของพวกงูมีพิษพวกอะไรเนี่ยนะอยู่ข้างในหรือว่าสัตว์ป่าอะไรแบบนี้มันเป็นคล้ายๆกรารู้อรถนะฮะรถที่เอาไปเผาในป่ามันก็จะใต้ท้องใต้อะไรมันอย่างเงี้ยนะหรือรถแท็กเตอร์รถอะไรเนี่ยผมก็เสียดายนะเดินเดินผ่านแล้วก็คิดไปแค่เสียดายนะก็นี่แหละที่ผมจะเปรียบเทียบว่าทําไมป่า,าป่าทางภาคใต้เนี่ย ทางภาคเหนือเนี่ยการเดินมันลําบากขนาดไหน,นก็สรุปง่ายคือการเดินเนี่ยภาคเหนือลําบากมากกว่าเพราะภาคเหนือหนึ่งเขาเป็นภูเขาหัวโล้นใช่ไหมฮะเขาไม่มีเราเวลาเดินเรายุดไปท่านนาร้อนก็ร้อนเต็มเต็มเลยล่ะนะถ้าฝนก็ฝนเต็มเต็มเลยมันไม่มีร่มไม้ชายคาใจให้เราหลบมันมีแต่พวกหญ้าแฝกหญ้าคาเนี่ยพวกต้นกล้วยป่าพวกหญ้าที่เอาไปทําอะไรนะที่ไม้กวาดนอะ่ะ ต้นทูบต้นอะไรประมาณนี้นะฮะมันจะไม่มีแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นป่าป่าข้าวป่าอะไรเขาเนี่ยเป็นเป็นนาข้าวข้าวไร่ข้าวอะไรแล้วก็จะเป็นป่าข้าวโพดป่าอะไรไปลักษณะเป็นไร่อะไรเขาเนี้ยมันจะไม่มีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ก็จะอยู่ที่อยู่ที่ตะเข็บแนวชายแดนอย่างเดียวนะครับตเข็บแนวชายแดนอย่างเดียวต้นไม้ใหญ่ก็จะมีเป็นเห็นป่าปลายเห็นเขียวทึบอยู่นะครับนะเดยว่าภาคะนั่นแหละมันก็เลยเดินลําบากมันมีมีภูเขาลงเนี้ยขึ้นลงเนี้ย การสัญจรการจาราจรมันเลยลําบากเพราะมันไม,ม,ไม่ไม่มีพื้นที่ราบให้เดินให้ได้เดินนะครับเราไม่มีต้นไม้ชายคาให้หลบร้อนมันลำบากในการเดินแต่ว่าทางภาคใต้เป็นไงทางภาคใต้นี่ป่าทึบกับต้นไม้โอ้โหบางคนบางต้นเนี่ยสิบคนโอบเลยนะครับบางต้นอยู่หลายร้อยปีสี่สิบห้าร้อยปีบางต้นอาจจะเป็นพันปีหรือได้ที่ผมเห็นนะบางต้นโอ้โหแบบเขาขึ้นอย่างเงี้ยทีนี้ เขาเอาลากลากเขานะประมาณสิบกว่าลากเขาจะเป็นย่างมงักับพื้นอะ่ะเขาก็ยกตูดเขาขึ้นใช่ไหมละ่ะข้างล่างมันจะเป็นโพรงข้างในใช่ไหมคนเรานอนได้เป็นสิบยี่สิบคนในนั้นในโพรงโพรงนั้นนะโพรงข้างล่างเขานะ่ะเป็นต้นไม้ใหญ่มากเลยพูดง่ายๆเพราะว่าในป่าดงดิบเนี่ยต้นไม้เนี่ยเขาจะต้อง,ต,องต้องการแย่งรับแสงแดดนะเพื่อจะได้รับออกซิเจนใช่ไหมฮะ เพื่ะการจเจริญเติบโตของเขาใช่ไหมดันั้นต้นไม้ในป่าดุดิบเขาจึงแย่งกันสูงชรุดสังเกตดูสิครับเขาจะแย่งกันสูงมากเลยนะเ,เพื่อเพื่อเพื่อจะรับแสงแดดเพื่อจะผลิตออกซิเจนเพื่อเขาจะได้มีอะไรล่ะ,ะเซลล์ต่างๆของเขาอจะได้ดูดสารอาหารต่างๆจากพืนดินได้นะให้มันบาลานซ์กันนะครับกับกับลำต้นของเขาอะไรประมาณเนี้ยต้นไม้จึงสูงชรุดและใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาคงจะหยุดสมทานไปนานแล้วแหละนะม,มองดูแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ได้สมทานอะไรประมาณนี้นะจะเคยเคยผมก็ผ่านไปก็เห็นตอไม้อยู่นะตอไม้ขนาดประมาณคนประมาณสี่คนโอบห้าคนโอบนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะต้องเอาพวกไม้ที่มีค่านะไม้ไม่ไม่มีค่าเขาไม่ตัดไปหรอกับตรงเนี้ยไม้มีค่าไม้ที่ราคาแพงๆนั้นนี่ะสองทางที่ผมเดินไปนะฮะเขาจะมีรถจอดเป็นสิบยนะี่สิบคันอ่ะโดนเผาบ้างไม่เผาบ้างจอดทิ้งไว้ นะฮะก็เป็นที่ชนาเสียดายเป็นเศษเหล็กไปจากนั้นแล้วก็เข้าพื้นที่นะครับคือช่วงเวลาเก่าผมไม่รู้ว่าเป็นอยู่ในเขตอำเภออะไรนะครับแต่ที่ผมไปทํางานก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ว่าจะเป็นพระแสงนะครับพระแสงครับนะฮะอะ,อะไรล่ะการจนาดิตพุนพินพัสแสงนาสารและอีกหลายอำเภอนะครับที่ผมที่ที่ผมไปนะครับที่ ที่จังหวัดสุราธานีรวมถึงนครศรีธรรมราชนะแถวศรีชนแถวขนอมแถวอะไรก็ไปกันรวมถึงภาคใต้นะครับรวมถึงใต้จังหวัดตังหาดใหญ่สงขลาอะไรประมาณนี้ยะลายะหาปัตตานีอะไรก็ไปมาหมดนะครับนะไปแต่ประจวบลงไปเลยพูดง่าย้็เข้าไปกับเราอีกอย่างผมนะถ้าเห็นต้นไม้ใหญ่แล้วผมจะมีความสุขคือว่า ผมเป็นเด็กในเมืองครับเด็กในเมืองก็จะไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ให้เห็นหรอกครับถึงจะเป็นเด็กสมัยก่อนก็จริงอยู่แต่ว่าในเมืองอย่างผมคือแบบผมแบบอยู่แบบสลัมไงนะฮะอยู่ในเมืองแบบเด็กสลัมนะะคุณคงมองออกนะอย่างเด็กกรุงเทพเ,เขาอยู่แบบสลัมเขาเขาอยู่ง่างนั้นเขาก็เป็นเด็กในเมืองแต่เขาเป็นเด็กสลัมไงครับเขาอยู่แบบสลัมอยู่แบบแออัดอ่ะเข้าใจไหมฮะอาจจะอะไรทุกอย่างก็ไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะ ความสะอาดจะไม่ค่อยดีอะไรประมาณนั้นทุกอย่างนะครับไม่ว่าสภาพจิตใจสภาพสังคมสภาพสิ่งแวดล้อมอะไรทุกอย่างนะถ้าถ้าไม่แกร่งพอก็คงกว่าจะพันวุกในรรมมาได้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับผมก็ทีนี้ผมมาเจอกับอะไรล่ะมาเจอกับต้นไม้ใหญ่มาเจอกับป่าใหญ่มาเจอกับคือธรรมชาติที่เราแบบ คือเราเห็นอยู่ภาคเหนือเราเราเห็นอยู่ภาคใต้มันแตกต่างกัน,นไงนะครับป่ามันอุดมสมบูรณ์มากเลยครับรอยสัตว์ป่ารอยอะไรเนี่ยต้นไม้ีมต่ต้นใหญ่ๆคือที่ท่านมองไปรอบข้างเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเหมือนเราอยู่ในอีกอีกโลกของโลกหนึ่งพูดง่ายหลังจากที่เราอยู่เราอยู่ในเมืองมาเรามาอยู่ในป่ามันเราอยู่คนละสซี่โลกกันเลยนะพอเดินผ่านไปหน่อยจะมีลำธารไหลผ่านน้ําเย็นใสสะอาดมองเห็นตัวป่าเง แต่นี่เนี่ยคือปัญหาก็คือว่าการเดินทางภาคเหนือกับภาคใต้ภาคเหนือนเขาไม่ใช้ระเบิดกันเข้าใจไหมเขาไม่ได้ดักระเบิดกันไม่ว่าเป็นขุนศา์พวกไหนก็แล้วแต่ดักไม่ได้เพราะว่าเส้นทางต่างๆเนี่ยระหว่างชายแดนไทยกับพมา่าเนี่ยมันจะมีพวกชาวเขาเผ่าต่างๆนะเขาค้าขายกันระหว่างสองประเทศอยู่เข้าใจไหมระหว่างไทยกับพม่าหรือว่าอ่าพวกที่อยู่ติดแนวชายแดนเนี่ยก็ต้องเอามาขายในหินแตกเนี่ย แล้วเ,เราลบกับระหว่างหินแตกกับชายแดนพม่าาเงี้ยเป็นพื้นที่ซสื่อลบเนี่ยเอาระเบิดไปวางไม่ได้นะครับเพราะชาวบ้านเขาจะเหยียบเอานี่นั่นคือการที่ไม่วางกับระเบิดกันนะมันจึงไม่มีกับระเบิดแต่ถ้าที่ภาคใต้ไม่ได้ครับภาคใต้ไม่ได้เลยครับมีแต่ระเบิดทั้งนั้นนะครับอ่าตอนตอนที่อยู่ไกลย,ยังไม่ใกล้เข้าฐานเขามันก็ยังไม่มีหรอกระเบิดครับพอเข้าไปในรัศมีก็จนะพบกับระเบิดมากเลยครับกนะนะับระเบิดที่เขาจะดักไว้ดักไว้ดักไว้เนี่ยนะ เพื่อการฝ่ายตรงข้ามเขาฝ่ายรัฐบาลเ,เขาจู่โจมนะเขาจะดักระเบิดไว้ผมไม่แน่ใจว่าเราเดินไปกี่วันนะไม่แน่ใจอ่ะเขาคงจะหลายวันเหมือนกันอ่ะจนถึงเข้าที่หมายนะไม่แน่ใจอ่ะจนถึงที่หมายพอใกล้ถึงที่หมายปุ๊บผู้กองบอกว่าอ่ะให้วางลูกแสกไว้ ให้ปลดสัมภาระข้างหลังไว้หมดไม่ว่าจะเป็นไทย้ยเอสารล็อกแสกอะไรให้ติดไปเฉพาะปืนนะล,ลูกระเบิดแล้วก็แมกกาซินแล้วแมกกาซินสำรองแล้วก็กระติกน้ำาพอกระติกน้ำมันติดไปอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็ให้คนเฝ้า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 ข้าของเนี่ยสองคนนะแ,แสดงว่าเข้าถึงที่เข้าเข้าถึงที่หมายแล้วนะจากนั้นมาแล้วก็จัดชุดเข้าตีแบบ อผมจําได้ว่าผมข้ามลําคลองมาลําน้ําความอความลึกก็อยู่ประมาณอันนี้นะ่ะเลยเลยเลยประมาณเกือบถึง,ถ,งถึงหัวเขา่าเราเนี่ยน้ํานะาง,า,า,างจุดก็อาจจะพวกหัวเข่าางจุดอาจจะไม่ถึงแต่มันมันใส่มากน้ํามันเย็นเยือกเลยน้ํามีจะมีโขดหินเต็มไปหมดเล็กอและก,ละกะ็แต่มองไม่เห็นทรายเลยพื้นล่างเนี่ยจะเป็นหินก้อนเล็กๆไปหมดนะ,นะะเป็นก้อนหินหลาก,ลากหลายสีด้วย ผมยมังไม่ข้ามลำน้ําไปเลยนะครับผมเดินเฉียงๆนลำน้ําก็เอียงไปใช่ไหมเอียงไปเราก็เดินเฉียงไปเรื่อยก็จะไปขึ้นฝั่งนู้นไม่ใช่เดินตัดนะนั้นเดินตัดไปได้เพราะป่าทังนี้มันลกอยู่เราต้องเดินเฉียงแววเพืจะหาพื้นที่ที่มันจะขึ้นฝั่งนู้นเพื่อพื้นที่มันเราจะมันจะได้ไม่รกไงอันนี้มันเป็นป่าน้ําป่าอะไรเราขึ้นไม่ได้เราก็ต้องหาเดินเลาะลำลำ,ลำ,ล,ำลำน้ำไปเรื่อยเพื่อไงเฉียงไปเรื่อยจนกว่าจะมีพื้นที่ขึ้นขึ้นฝั่งนะ ผมยังไม่ขึ้นลำน้ำเลยนะเดินเสียงไปก็ปรากฏว,ว่าเสียงปืนดังสนั่นเลยนะครับเสียงปืนจํานวนหลายกระบอกนะประมาณสามกระบอกได้นะแต่ไม่ใช่ปืนไยไม่ใช่ปืนไยเราเนะี่ยเป็นปืนฝ่ายตรงข้ามคือพวกคนเหล่านี้ถึงจะมันเป็นเป็นวิสัยของทหารอยู่แล้วหรือตำรวจอยู่แล้วนะหรือว่าวิสัยของนักรบอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นพวนกกอกำลัคอมมิวนิสต์อะไรแต่ คือข่าวสารเขาจะสดับอยู่ตลอดใช่ไหมล่ะเพาเขาจะรู้ข่าวสารมาตลอดว่าแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะถูกเข้าโจมตีวันไหนแค่นั้นเองนะแต่เขารู้ว่าต้องมีกําลังทหารเข้าโจมตีฐานเขาแน่นอนแต่ไม่รู้วันเวลาเวลานอว่าจะเข้าโจมตีเวลาไหนใช่ไหมล่ะนั่นแหละเขาก็ต้องมาจัดชุดเขาเรียกว่าชุดชุดตรวจการชุดจุดคอยเหตุคือจุดจัดเบนยามเพื่อไงจุดคอยเหตุอพรกะระวังที่หน้าฐานหรือหลังฐานหรือข้างฐานแล้วแต่จะจัดกี่ชุดจุดก็แล้วแต่ อยู่ที่บูคคลบบัประชาธฐานนั้นฐานนั้นฐานานัน้น,นจะเป็นู้พิจารณาหรือว่ากาลังพลมีมากน้อยขนาดไหนพอจะไปเข้าเวรรอบฐานในนี้อะไรประมาณนี้เพราะอย่างไรแน่ก็ต้องโดนเข้าโจมเขาโจมปีอยู่แล้วแหละนะครับเพราะเขาได้ยินข่าวมาแล้วแหละแ,แ,แต่ไม่รู้ว่าวันไหนเวลาไหนแค่นั้นเองนะฮะไม่รู้วันวอเวลาโนอแต่ปลว่าเขายิงเราก่อนนะครับจะไม่โดนใครหรอกอ่แตอน,นั้นหัวหน้าสิบเอ็สั์ดาเดชสวัสดิฟ์ฟอนายสิบน่าจะเป็นนายสิบยุทธการนะนะครับ แกเป็นทหารรู้สึกแกเป็นทหารปืนใหญ่อยู่รถบุรีนี่นะฮะแกมันเป็นโคงอยู่นะนนันยศดแกสิบเอ็ดหน้าตายังนุ่งๆอยู่เลยครับสิบเอ็ดสักดาเดชสักโค้งแกสพายเอ็มเจ็ดสองับคือเอ็มเจ็ดสองนี่เขาเอาไ้ยิงรถถังแต่แต่ว่าเราสพายเราเอาขึ้นไปมาทํางานด้วยแล้วก็เอามันไม่มมไม่มีเมื่อไม่มีรถถังให้ยิงแล้วก็ยิงคนนี่ละนะเอาเอ็มเจ็ดสองยิงรถถังมีให้ยิงเนี่ยเอาเจ็ดสองยิง ยิงไล่หลังไปก็โอ้โหเขาไปกันใหญ่เลยรองเท้าตรงรอ,อ,องเท้าแต่ทิ้งเกินเลยต้อใส่รองเท้าแตกกันนะพอทีนี้มันเสียงโอ้เอ็มเจ็ดสองมันดังใช่ไหมล่ะเวลามันระเบิดม,มันดังอยู่ผู้ใช้ยิงรถถังเนาะไอ้ก็ตกใจถอดรองเทง้ารองเท้าขงรองเท้างหูคงหูขาดรองเท้าแต่วิง่งเข้าฐานลนยะจากนั้นผมก,ก็ไล่เข้าไปในฐานเลยนะฮะไล่เข้าไปในฐานตามจี้ตาม,ามปิดเข้าไปในฐานเลยกันอ่าส่วนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร เมื่อผมเข้าไปในถึงฐานแล้วนะหรือมีการมาทะอะไรกันไหมประมาณนี้ครับก็ต้องมามาคุยกันในอีกคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีครับผม